เอ่อ หน้าดำนานจังวะ
หน้าจอท้ามันดับไปเลยอ่ะ
อ่ะจอท่าดับแล้ว
อ๋อดับไปเลย
ถ้าน่าจะ หลุดอีกไม่นาน เข้าออกเกมใหม่ด้วยได้ปะ
ท้ามีปัญหาเยอะมาก ทั้งเมาส์ทั้งที่อะไรก็ไม่รู้ เครียดใจ
อ่าได้ลูกกิ้งเมาส์พี่ก็ไม่เคยใช้เลยเพราะมันใช้ไม่ได้แล้ว
กับ
ไม่ดิ มันก็กิ้งได้แหละแต่มันกดไม่ได้
นะ
เสียงอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บบอกให้
เออมันหงุดหงิดมากเลยเว้ยการที่ลูกกิ้งใช้ไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ย
เสียงอะไรปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้
นะ
เหมือนคนขุดหินรัวๆเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้นี้ มันรีอ่ะกระทะเข้าเกมแล้วมันเหมือนอันนี้มั้งเร่งเวลา
อ๋อถ้า The The World ไปขุดหินอะ
มีพลังงานการเร่งเวลาใช่แล้ว
เร่งเร่งเวลามันน่าจะหลุดแล้วนะ
บูด ไปแล้ว
เร่งเวลาสนิทแย่เลย
ไม่หลุดนะเว้ยเนี่ยยังรดน้ำต้นไม้อยู่ตอนเนี้ย
ทักพาทักปรึ๊ด เฮียรถมันมาแบบ
กูนะแข็งแกร่ง
รัว
กระทะแข็งแกร่ง พรุ่งนี้มันเกิดใครหรือเปล่า วะ
ไม่รู้สิ
กดกล่องซิงเจ้าโง่เปิดกล่องออกมา
กล่องล็อกเปล่า เออ
รีซิเน็ตไอเน็ตโง่ ทำไมทำไมยายเจ้าจึงไม่เปิดกล่องให้ข้า
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยแต่จี้เกือบหมด
เฮ้ยกูทำเหี้ยยังไงมันก็ไม่เปิดกล่องให้วะ
โอ้ไงดับ
เปิดให้ละไอสัตว์
เร่งเวลาเกินเน็ตแย่เลย
ต้องให้ด่า
คุณ F แอบล็อกกล่องเปล่า
อือหือ
เป็นแน่
แม้ energy จะเต็มร้อยแต่เธอไม่เต็มบาทบาย ต่อพ่อ เว้ยอี
ใช่
ไอเหมียว
ไออีเวนต์เอมิลี่มันยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้ของขวัญอะไร
เออเหรอ เออยุ่งไป มีอีเวนต์เอมิลี่ที่นั่นด้วย เออบ้าน บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ลา ลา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  เพลงไม่ใช่ลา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  ไอเน็ตโง่เออ
เอ้าเอ้าทำไมภาพงี้วะ สงสัยต้องไปแก้ไฟล์ได้ไงล่ะ
อ่า ไว้ไหน ก็ยังไม่ทำสักอันเลยนะ แต่พี่ม่วง
อืมไอ้เหี้ย
อ่า จะตายแล้วง่วงนอนเยี่ยมจริง ชีวิต ครับ
อืม คุณหมอคุณหมอ เอ้ยหมอ จะจักหมอไม่ได้คุยกับหมอแล้วสักทีเชี่ยแม่งก่อน
อืม
พอใจในหน้าที่แล้วได้เวลารีเกม อ่าลูกกิ้งใช้ไม่ได้อ่ะทรมานจิตทรมาน แล้วโน้ตบุ๊กมามีอัปเดตเฮียอะไรตอนนี้เนี่ยไอสัตว์สัปดาห์ที่แล้วกูเพิ่งอัปเดตไป มึงมีเฮียอะไรให้อัปเดตไหม
อุ้ยเหี้ย อ๋อดึกแล้ว
แล้ว ไอ้ควาย
รดน้ำให้กรอบยัง
เออผมลดแล้ว
ว้าว ดูเลื่อนขึ้นเยอะเลย อืม
อืม
ตัดต้นไม้